เอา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 ของพลุงพลังเลยนะครับเนี่ย
<laughs> พอดีว่าหนูว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นนะคะ มีไว้อุ่นใจกว่าค่ะ
จริงๆอุปกรณ์ช่วยลอยก็ดีนะครับเวลาตกน้ำว่ายน้ำไม่เป็นจะได้เกาะลอยได้แต่ถ้า work กว่านี้นะผมว่าถ้าเรารู้วิธีการเรียนว่ายน้ำแล้วก็ความปลอดภัยทางน้ำและการเอาตัวรอดดีไหมครับ
ดีค่ะ หนูอยากเรียนว่ายน้ำพอดีเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเรียนว่ายน้ำแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยทางน้ำดีไหมครับผม
ดีค่ะ ไปกันเล
ไป
ย เย้
สวัสดีครับผมครูพายุนะครับเป็นครูสอนว่ายน้ำครับ
สวัสดีค่ะแซนวิชนะคะ ขอต้อนรับสู่ครั้งแรกกับวิดีโอสอนเทคนิคการว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำค่ะ และการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำขั้นพื้นฐานสำหรับน้องๆที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนะคะ ได้รับทุนสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ค่ะ ว่าแต่ครูพายุสามารถสอนว่ายน้ำด้วยภาษามือได้ไหมคะ
พอทำได้นะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการครับแต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับเรามีบริการจอล่ามภาษามือขนาดใหญ่ให้น้องๆแล้วนะครับ
เยี่ยมเลยค่ะ น้องๆ จะได้เรียนรู้และเข้าใจกันอย่างถูกต้องกันทุกคนนะคะ จริงๆ ก็เป็นสิทธิ์ของน้องๆ ที่จะสามารถเข้าถึงสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เทียบเท่ากับทุกๆ คนค่ะ
ใช่ครับผมและวิดีโอที่น้องๆจะได้เรียนรู้ทั้งหมดนะครับมีทั้งหมด สิบสอง ตอนครับเริ่มจากทักษะขั้นพื้นฐานแล้วค่อยๆพัฒนาไปสู่ท่าที่ยากขึ้นครับจนสามารถว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำขั้นพื้นฐานได้ครับ
ดีเลยค่ะ ทักษะการว่ายน้ำสำคัญมากจริงๆนะคะ เพราะถ้าว่ายน้ำไม่เป็นแล้วเกิดพลัดตกน้ำไป โอกาสเสี่ยงจมน้ำเสียชีวิตก็สูงมากๆค่ะ
ถูกต้องนะครับผมย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีที่ผ่านมานะครับในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศไทยพบเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเสียชีวิตจากการจมน้ำมากถึง หกพันหกร้อยเก้าสิบสาม คนครับเฉลี่ยวันละ สอง คนเลยนะครับส่วนใหญ่เกิดเหตุในช่วงฤดูร้อนหรือช่วงปิดภาคเรียนมีสาเหตุหลักนะครับมาจากการขาดทักษะการว่ายน้ำการเอาชีวิตรอดและการช่วยเหลือคนตกน้ำหรือจมน้ำที่ถูกต้องครับ
โอ้โห เยอะจนน่าตกใจเลยนะคะ ยิ่งน้องๆที่มีความบกพร่องทางการได้ยินเนี่ย ยิ่งเสี่ยงกว่าคนทั่วไปอีกค่ะ เพราะถ้าหากตกน้ำลงไปแล้วจะไม่สามารถตะโกนร้องขอความช่วยเหลือได้เลย
นี่เลยเป็นเหตุผลหลักเลยนะครับที่จัดทำวิดีโอนี้ขึ้นมาครับเพื่อน้องๆได้เรียนรู้ทักษะการว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำรวมถึงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำขั้นพื้นฐานครับเสมือนเป็นห่วงชูชีพนะครับเพื่อช่วยเหลือตัวเองและผู้อื่นได้หากมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ
ฟังแบบนี้แล้วไม่รอช้าค่ะ เราไปเรียนว่ายน้ำกันเลยดีไหมคะ
ไปกันเลย
ไปค่ะ